ได้แล้วค่ะ หนุ่มสาวรักโลกแม่น้องดรสิริกานต์คัดสุดเข้มออดิชั่นมิสเตอร์และ MissEarthThailand สองพันยี่สิบห้า พร้อมเดินทางสู่รอบไฟนอล สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เรียกได้ว่าเป็นการออดิชั่นที่เข้มข้นสุดๆ เพื่อให้ได้หนุ่มสาวที่มีหัวใจรักโลกตามภารกิจ Mission for the Earth สำหรับเวทีการประกวด Mister Earth Thailand และ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า โดยแม่น้องดรสิริกานต์ อ้นสนการประธานองค์กร Miss Earth Thailand และคุณเนยนฤพรนฤปิติ รองกรรมการองค์กรท่ามกลางกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่คุณสิทธิพลผู้สมบูรณ์ ประธานหอการค้าปทุมธานี คุณดรโก้ธีรศักดิ์ คุณเต๋าทีวีภู คุณสุดจิต สมปอนนครชัยสงฆ์และคุณเมฆจิรกิจถาวรวงศ์ทั้งนี้แม่น้องยังประกาศแต่งตั้งน้องโซดา และคุณเมฆจิรกิจนั่งเก้าอี้ผู้จัดการกองประกวด Miss Earth และ Mister Earth Thailand ณ โรงแรม NsiriResort แอนด์สปาลำลูกกา เจ็ดสิบเอ็ด อีกด้วยล่ะค่ะ
ก็ตื่นเต้นกันค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นก้าวแรกของผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ แล้วก็เชื่อว่าต่อไปในวันต่อไปทุกคนจะพัฒนา แล้วก็รวมถึงหนูจะพัฒนาไปมากกว่านี้ด้วยค่ะ
วันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ เป็นเวทีที่สองของหนูนะคะ เพราะเวทีแรกก็เป็น Miss Earth สุรการลักษ์ค่ะ ซึ่งวันนี้ความรู้สึกของหนูสนุกมากได้ full turn หนึ่งรอบอะค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า Miss Earth Thailand ก็ยังคงมาตรฐานเอาไว้อยู่เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นรสชาติใหม่ๆนะคะ ที่มีเพื่อนๆ Mister Earth มาร่วมเป็นปีแรกด้วย หวังว่ารอบเก็บตัวน่าจะสนุกสุดยอดแน่นอนค่ะ
เต้นค่ะเพราะว่านี่เป็นเวทีแรกของหนูก็อาจจะมีหลายๆอย่างที่ต้องมาแก้และก็ทำให้มันดีขึ้น
ค่ะหนูก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองนะคะ รอบแรกก็คือหนูไปประกวด Miss Earth ศูนย์ละกาละค่ะ รอบนี้มาประกวด Miss Earth Thailand ก็ทำให้รู้จักผู้เข้าประกวด Miss Earth หน้าใหม่หลายคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และรู้สึกว่าตื่นเต้นมากไม่ว่าจะเป็นครั้งที่แล้วหรือว่าครั้งนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะและที่สำคัญคือครั้งนี้ค่ะเรามีเพื่อนๆค่ะที่ว่าเป็นผู้ชายเป็น Mister Earth Thailand ด้วยค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของหนูนะคะ ก็เพื่อนๆทำได้ดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็สนุกเกินคาดค่ะ
ขอบคุณทุกการ support แล้วก็ฝาก follow page Miss Earth Thailand แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยนะคะ
So much for the support นะคะ Every voice we hear it ค่ะ So thank you so much, we really appreciate it ค่ะ Thank you.
ยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะคะ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราคว้ามงแรกนะคะของ Miss Earth มาให้ได้นะคะ
หนึ่งที่จะไปพัทยาค่ะ ไปล่องเรือยอชต์กันเลยค่ะ ก็จะ enjoy แน่นอนเลยค่ะ ติดตามชมกันได้นะคะ ผ่าน Miss Earth Thailand นะคะ แล้วก็ Mister Earth Thailand เหมือนกันเช่นกันค่ะ Natasha Patson Davis, and thank you so much for the support. So you can follow me at Instagram at Natasha, N A T A S H A underscore D V S S. Thank you.
คณาขุนเนนค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อนะคะที่ TikTok แล้วก็ ไอ จี นะคะ love underscore srkn นะคะ แล้วก็ Facebook สุรังคณาขุนเนนค่ะ
สาธิตาจันทร์สุวรรณค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อเป็น Instagram นะคะ คือ ingg ขีดแล้วก็ สี่เจ็ด ค่ะ
วันนะคะ ก็จะฝากเป็นช่องทาง Facebook ค่ะ เป็นน้ำเพชรพิควันเลยค่ะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ จะเป็น p p h e p p l o y ค่ะ แล้วก็ underscore สองตัวค่ะ
Pascara. So please follow me in Facebook, J U N E S K. Thank you.
My name, follow me on Instagram at Janista Raj ค่ะ ชื่อวิชุดา Facebook ชื่อวิชุดาส่วนเสน่ห์
ปิ่นค่ะใน Instagram S C H N underscore W ค่ะ
วันนี้มีความสุขมากนะครับ อย่างน้อยขอบคุณเวที Mister Earth Thailand นะครับ ที่เปิดอายุที่แบบไม่จำกัดให้ผมเนี่ยมีที่ยืนของเวทีนี้นะครับ และไงขอฝาก Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี นะครับ Y O S S underscore R A W A N G ด้วยนะครับ
ก็วันนี้ถือว่าก็เกินคาดมากครับที่สามารถเข้ามาอยู่ใน top สิบสอง ได้นะครับ เพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการประกวดครั้งแรกของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณกอง Mister Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่ได้เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามาเป็น top สิบสอง นะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามกันได้ที่ ไอ จี นะครับ A M P E R E dot แล้วก็ underscore สอง สองครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ บี้ปิยนัทนะครับ ก็นี้เป็นเวทีแรกของผมที่ประกวดนะครับ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณกอง Mister Earth Thailand ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสมายืนเป็น top สิบสอง ในวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามที่ ไอ จี แล้วกันนะครับ bb b b boy นะครับ ก็คือ bb แล้วก็ b i e b o y ครับ ขอบคุณครับ
คุณครับ Top สิบสอง Mister Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ ช่องทางติดต่อนะครับ ไอ จี นะครับ B I R T H underscore N U T H A ครับ แล้วก็ฝากทุกคนเข้าด้อมเข้าบ้านด้วยนะครับ สามารถสแกนเข้าด้อมเข้าบ้านได้ที่หน้า ไอ จี ได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทอมทศวรรษนี้กลับมาในรอบ สิบ ปีในรูปแบบใหม่ๆ กับ Mister Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็แฟนเพจทุกเพจเลย ที่ให้การสนับสนุนทางพวกเรานะครับ Top สิบสอง Mister Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าในการประกวดครั้งนี้มีอะไรใหม่ๆ ให้ติดตามอย่างแน่นอนเลยครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทางแฟนเพจ Facebook หรือว่า Instagram เนี่ยที่สำคัญเลย Final สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ
ครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ผ่านเข้ารอบแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็น หนึ่งในครอบครัวของ Mister Earth Thailand ครับ ก็ฝากช่องทางติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เอิร์ธด้วยนะครับ ทาง ไอ จี ครับวอลเอิร์ธครับ W O R A E A R T S Z ครับ แล้วก็ TikTok ชื่อเหมือนกับ ไอ จี เลยครับผม
ครับผมผมดน Facebook นะครับณดลศรีเรืองสหนาวินนะครับ แล้วก็ ไอ จี นะครับดนณดล เอส เอส นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทางกองประกวดมาก ๆ เลยครับ ที่ให้โอกาสในการที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของ Mister Earth Thailand นะครับ ปีนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ก็เป็นเกียรติมากๆครับที่เป็นหนึ่งใน top สิบสอง ของ Mister Earth Thailand นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์ให้กับแม็กซ์ลันแล้วก็พี่ๆที่เหลือด้วยนะครับผมแล้วก็ทางช่องทางการติดต่อนะครับทาง ไอ จี แล้วก็ TikTok เหมือนกันนะครับ I M A X Z A R ครับขอบคุณครับ
สวัสดีผม วันนี้คือแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้เข้ามาใน top สิบสอง นะครับผม ซึ่งตารางหลังจากนี้จะต้องเป็นตารางที่เข้มข้นอย่างแน่นอน อยากให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามเพื่อรับชมข้อมูลดีๆ แล้วก็ความสามารถของพวกเรานะครับผม ผม อินสตาแกรมของผมเป็น P A R I N Y A P E T R นะครับผม อย่ามาลืมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม คุณภาพดีแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมภัคพังกรสกุลสนครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เป็นหนึ่งใน สิบสอง คนของ Mister Earth Thailand นะครับ เป็นปีแรกของประเทศไทยนะครับ ยังไงก็พวกเราจะนำภาพกิจกรรมแล้วก็การเก็บตัวต่างๆนะครับ มาให้ทุกคนได้ชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กับ ไอ จี ของผมนะครับภัคพังกรสกุลสนครับผมครับ
อยากให้ฝากถึงกิจกรรมเติมนิดหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับกิจกรรมก็จะมีนะครับ เราจะไปเก็บตัวที่ ที่พัทยานะครับ แล้วก็เราจะมีการล่องเรือนะครับไปเก็บขยะนะครับ ในตอนเช้า แล้วก็มีกิจกรรมรอบกองไฟนะครับ แล้วก็วัน final วันที่ สามสิบเอ็ด ครับผม
อยากให้ฝากถึงเวทีมิสเตอร์
ก็มีความเข้มข้นแล้วก็ทุกท่านหล่อมากๆเลย ติดตามไว้ด้วยครับ Mister Earth Thailand ครับ ขอบคุณครับ